บรรยากาศสอยดาวด้วยจ้า ที่วัดบ้านโนนศรีสมพร เป็นบุญพระเวทเพิ่นมันเพชรเอาลาข้อมู ลาข้อมูจนฮอด พุ่นอ่ะ จนฮอดเดือนเมษาเขาเจ้าค่อยได้เฮ็ด เขาเจ้าเฮ็ดลาข้อมูนี่คือคือสอยดาวรางวัลก็หลายอย่างหลายแนวอยู่ดอก อันนี้เขาเจ้าก็มาจับสลากรอลุ้นรางวัลอยู่
พวกพ่อแม่อยู่นี่คอยบ่มีสวรรค์
คนก็หลาย เขาเข้าคิวกันเข้าคิวจะจับสลากกัน
เทวดาเนี่ยบ่นอลงปาง
หลายคัก เขาเจ้ามีฮอดโรงทานพร้อมเด้
ถ้าสิไปคันมีสิบมีหาให้เอามาตั้งตอนทั้งเสียวดอดขึ้น
โรงทานก็มี คนก็หลายอยู่เพราะว่ามันเป็น
ฟ้าดังพระองค์
มันเป็นช่วงอัน
ท่านเสียหนึ่งคุ้ม
ใกล้สงกรานต์นะจ๊ะ เดือนเมษาแล้วคนก็
สามเสียหนึ่งคุ้มคุ้มนรกลงอบาย
หลาย คืองานนี้มันเป็นงาน ลาก็มูแล้วนะ
ว่าให้ยิงชายเฮา ไว้เดินไปไกล เพิ่นก็เลี้ยงท่านไว้
งานลาก็มูแล้ว คนก็เลยหลายครับ
ท่านผู้ใดทำดีจังสิได้หอวัน
เขาเจ้ารอรางวัลในรอของรางวัล
คุณของเพิ่นได้กล่าวไว้ จังสี ก็ดีแท้ ของกระทำ ก็ดีแท้ คนกระทำ
รอลุ้นกัน จับสลากแล้วก็รอลุ้นจับซื้อสลากแล้วก็มาจับ
พ่อแม่
จับแล้วก็มารอลุ้นรางวัล ว่าผู้ใดเสียรางวัล
อ่า
อิหยัง
อ่า
ของใหญ่เพิ่นก็มี
ทำบุญนำกัน หอบกลับบ้านเราด้วยงาน อะไรวะ โอ้ โอ้ยรวมกัน โอ้ศพหลายคนอยู่ดอกมาซอยกัน ซอยเว่าซอยจา แทนพ่อแม่เฮาที่พาทำบุญมื้อนี้ เฮ้ย
โตก็โชคดีแต่ได้พัดลม สวัสดีจ้า โอ้รองเท้า
เออพี่น้องเฮานะครับห่อนจังหน่อยนะครับเด้อ อดเอาเตียงยังเหลืออยู่ เหลือแปดถึงแปดตัวครับ เอาใกล้แล้วโยนเขาโยนเขาแล้ว กรรมการเพื่อนเอาใส่ร่วมกันเบิดว่าสั่นแต่ว่าพี่น้องคือจับว่าได้ถูกเว้ยนี่ อาจจะอยู่ทางใต้นะครับเด้ออาจจะอยู่ทางใต้ อ่าคนขึ้นเลิกๆนะครับกรรมการสงสัยเอาไปใต้เพื่อนเพื่อนนี่
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด